Hello student, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษเสริมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง WH questions ถ้าหากพร้อมแล้ว ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่ 1 บอกความหมายของ question word และประโยคได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 2 เขียนประโยคคำถามโดยใช้ question word ได้อย่างถูกต้อง และข้อที่ 3 มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารค่ะ ให้นักเรียนเปิดเอกสารประกอบการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเสริมในหน้าที่ 9 นักเรียนจะพบกับ unit ที่ 5 question word วันนี้เราจะเรียนเรื่องของ WH question กันค่ะ WH question หรือ question word มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน อันได้แก่ who, what, when, where แล้วก็ why ค่ะ Question word เรามาดูคำนี้นะคะ question word คืออะไร คือคำที่ใช้ขึ้นต้นประโยค เพื่อทำให้ประโยคนั้นเป็นคำถาม ซึ่งต้องการให้ผู้ตอบได้ตอบ โดยใช้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริง ซึ่งประโยคคำถามส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย WH และจบด้วยเครื่องหมายคำถามหรือ question mark นั่นเองค่ะ เราจึงมักจะเรียก question word ได้อีกอย่างหนึ่งว่า WH question นั่นเอง มีอะไรบ้าง What, where, when, why และ who ค่ะ What is that? นั่นคืออะไร It is a toy. It is a toy. มันคือของเล่น What does he do? เขาประกอบอาชีพอะไร He is a teacher. เขาเป็นคุณครู What time is it? It is 10 o'clock. เวลานี้เท่าไหร่แล้ว 10 นาฬิกา What จึงมีความหมายแปลว่าอะไร ใช้กับประโยคที่ต้องการให้ระบุสิ่งต่างๆ เช่น ถามเกี่ยวกับสิ่งของว่าสิ่งนั้นคืออะไร ถามเกี่ยวกับอาชีพ หรือถามเกี่ยวกับเวลา Where is she going? เธอกำลังไปไหน Where is your school? โรงเรียนของคุณอยู่ที่ไหน Where จึงมีความหมายแปลว่า ที่ไหน ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่ หรือมีคำตอบที่ต้องระบุเป็นตำแหน่ง ที่อยู่ หรือสถานที่ที่ชัดเจน When do you get up? คุณตื่นนอนเมื่อไหร่ When แปลว่า เมื่อไหร่ ใช้ถามเกี่ยวกับเวลาหรือช่วงเวลา แต่ถ้าต้องการทราบเวลาเราจะไม่ใช่ when แต่เราจะใช้ what time is it? Why is he sad? ทำไมเขาถึงเสียใจ Because. Why is she laugh? ทำไมเธอถึงหัวเราะ Because. Why แปลว่าทำไม ใช้ถามหาเหตุผล สาเหตุ หรือจุดประสงค์ที่ต้องการถาม และคำตอบมักใช้ร่วมกับคำว่า because. Who broke the glass? ใครทำแก้วแตก Suda did. สุดาเป็นคนทำ Who แปลว่าใคร ใช้ถามเกี่ยวกับบุคคลที่เราต้องการทราบ และคำตอบที่ได้มักจะเป็นชื่อ เรามาทวนการใช้ question word กันดีกว่าค่ะ จากรูปภาพนี้ Are they doing? They are playing a ball. พวกเขากำลังทำอะไร พวกเขากำลังเล่นลูกบอลค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องเติม what ซึ่งมีความหมายแปลว่าอะไรค่ะ มาดูประโยคคำถามนี้ค่ะ Are the keychains? They are above the wallets. พวกมันทั้งหลายอยู่ข้างบนกระเป๋าสตางค์ ตรงนี้เป็นการบอกตำแหน่งของสิ่งของ เพราะฉะนั้นเราจะต้องถามตำแหน่งของสิ่งของค่ะ เราก็จะใช้ where. Where are the keychains? พวงกุญแจทั้งหลายอยู่ที่ไหน หรือมาดูข้อนี้กันนะคะ Are you going there? Because I'm sick. เพราะว่าฉันไม่สบายยังไงล่ะ สังเกตจากประโยคคำตอบมีคำว่า because ซึ่งเป็นเหตุและผลกัน เพราะฉะนั้นคำถามในข้อนี้เราจึงใช้ why. Why are you going there? ทำไมเธอถึงไปที่นั่น Because I am sick. เพราะว่าฉันป่วย เอาละค่ะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ Exercise 5.1 แบบฝึกหัดที่ 5.1 Answers the question with the question word what, where, when, why and who ให้เราเลือก question word หรือ WH question ที่กำหนดให้ ไปเติมในประโยคให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 เราจะถามว่าอย่างไรเมื่อคำตอบเขาให้มาว่า She's at the supermarket เธออยู่ที่ห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ เป็นการบอกตำแหน่งของสถานที่ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 เราจึงต้องถามว่า Where is she? เธออยู่ที่ไหน ข้อที่ 2 จากประโยคคำถามเราได้คำตอบว่า Because I miss you เพราะว่าฉันคิดถึงคุณ มีคำตอบที่มีคำว่า because ขึ้นมา เพราะฉะนั้นจะต้องใช้คำถามที่ถามถึงเหตุและผลค่ะ ข้อที่ 2 เราจึงถามว่า Why did you come here? ทำไมเธอถึงมาที่นี่ Because I miss you เพราะว่าฉันคิดถึงคุณ มาดูข้อที่ 3 จากประโยคคำถาม B ตอบได้ว่า My birthday is on December 18th วันเกิดของฉันอยู่ในวันที่ 18 เดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นจะต้องถามว่าเมื่อไหร่ คุณเกิดเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ ข้อนี้จึงถามว่า When is your birthday? คุณเกิดเมื่อไหร่ ข้อที่ 4 ค่ะ A ใช้ประโยคคำถามว่าอย่างไร เมื่อ B ตอบว่า They are playing football พวกเขาทั้งหลายกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ เราก็จะต้องถามว่า พวกเขากำลังทำอะไร เราก็จะใช้ What are they doing? พวกเขากำลังทำอะไร ข้อที่ 5 ค่ะ B ให้คำตอบเรามาว่า He is an English teacher. เขาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องถามว่า คนนั้นเป็นใคร เราก็จะได้คำถามในข้อ A ว่า Who is the man in the classroom? ผู้ชายที่อยู่ในห้องเรียนนั้นคือใคร He is an English teacher. เขาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่ 6 ค่ะ ประโยคคำถามของ A มี police station เป็นการถามเกี่ยวกับสถานที่ และ B ก็ตอบมาว่า It's opposite the bookshop มันอยู่ตรงข้ามกับร้านขายหนังสือ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้อะไรคะ ข้อ A เราก็จะใช้ where ในการถามค่ะ Where is the police station? สถานีตำรวจอยู่ที่ไหน It's opposite the bookshop. อยู่ตรงข้ามกับร้านขายหนังสือ ข้อที่ 7 ค่ะ ดูจากประโยคคำตอบแล้ว B ตอบว่า It's 9 o'clock in the morning. 9 นาฬิกาในตอนเช้า ข้อนี้ต้องถามเวลาค่ะ ถามเวลาเราใช้ยังไงนะคะ เราใช้ประโยคว่า What time is it? ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ข้อที่ 8 ค่ะ A จะถามว่าอย่างไรดี เมื่อ B ตอบว่า I get up in the morning ฉันตื่นนอนในตอนเช้า In the morning เป็นช่วงเวลา เพราะฉะนั้นเราจะใช้ question word ที่ถามช่วงเวลาก็คือ when. When do you get up? คุณตื่นนอนเมื่อไหร่ ต่อมาในข้อที่ 9 ค่ะ B ให้คำตอบมาว่า She is a nurse. เธอเป็นนางพยาบาล เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยค่ะ A จะต้องถามว่า เธอทำอาชีพอะไร การถามอาชีพเราใช้ what. What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a nurse. เธอคือนางพยาบาล และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 B ให้คำตอบว่า He is David. He is tall and thin. เขาคือเดวิด เขาเป็นคนสูงและเป็นคนผอม เพราะฉะนั้น A ก็จะต้องถามใช่ไหมคะ ว่าเขาคือใคร ข้อที่ 10 เราก็จะได้ว่า Who is your brother? พี่ชายของคุณคือใคร เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งหมด 10 ข้อ ไม่ยากเลย อย่าลืมกฎเกณฑ์และวิธีการใช้ของ question word หรือ WH question อันได้แก่ what, where, when, why และก็ who นะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งภาระงานให้กับคุณครู ทุกใบงานกรุณาเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้ถูกต้องค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า See you again next time. Bye bye.